อ่ะมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น เลื่อยยนต์มากิต้านะครับเก่าญี่ปุ่น สภาพอันนี้มันใหม่เก่าเก็บนะครับ ผม ผมล้างเรียบร้อยแล้วครับดูบาร์นะครับ ไม่มีรอยใช้งานนะครับ ไม่มีรอยใช้งานเลย ฟันไม่มีรอยใช้งานเลยนะครับ เครื่องไม่มีรอย ขี้เลื่อยติดมานะครับ มีคลิปก่อนล้างด้วยนะครับเนี่ยสภาพสวยๆเลย ใครหาใช้งานนะครับ ตัวนี้ ผลิตเยอรมันนะครับ เป็นมากิต้า เนี่ยเยอรมนี ไม่มีรอยนะครับ นี่แค่ล้างภายนอกอย่างเดียวนะครับ สภาพสวยๆเลย บาร์ไม่มีถลอก ตัวนี้เป็นโซ่สามแปดพีบ้านเรานะครับ สภาพสวย เชือกเดิม ขาวจั๊วครับเนี่ยเหมือนใหม่อ่ะ จริงๆมันเป็นของใหม่เก่าเก็บนะครับ ตัวนี้ เก่าจนสายน้ำมันมันเปื่อยไปเลย มันไม่เปื่อยแล้วมันมันขาดมันขาดตรงตรงช่วงงอเนี่ยเนี่ย ขาดตรงช่วงงอเนี่ยผมเปลี่ยนสายน้ำมันเส้นเดียวจบเลย เนี่ยคาบูก็ไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าถอดมากองเกิงยังเลี่ยมมาก มันเป็นเครื่องเก่าเก็บครับ สภาพก็โคตรจะสวย ใครหาเนี่ย ของใหม่กิ๊บกิ๊บเนี่ยเชือก ขาวจั๊วะ นี่ขาวจั๊วจั๊วะ เดี๋ยวให้ตากล้องถือครับตากล้องถือหน่อย นี่ครับเดิมๆแน่นๆเลยนะครับ มันเร่งให้ฟังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเสียงมันดัง นี่ครับใครหาใช้งานสภาพกิ๊บกิ๊บ ใหม่เก่าเก็บ แต่เป็นมือสองญี่ปุ่นมานะครับ แต่เขาไม่ได้ใช้งาน เอาขอบคุณครับ